สวัสดีครับวันนี้มาสอนซ่อมพัดลมครับพัดลมเก่าๆมันเกิดอาการหมุนช้าครับดู แทบไม่หมุนเลยครับ ดูครับนี่คืออาการที่มันเป็น ที่ซ่อมง่ายนิดเดียวครับ อาการหมุนไม่แรง ที่ซ่อมแกะข้างหลังมาแล้วครับ เจอตัวนี้ครับ ตัว C หรือตัวเก็บประจุค่ามันตรงนี้ครับ2ไมโครฟารัดนะครับเราก็ไปหาซื้อมาครับตามท้องตลาด ร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ถอดตัวเดิมไปก็ได้ครับ นี่ครับอันนี้สังเกตที่ค่ามัน ตัวนี้มีค่า 1.5 ไมโครนะครับตัวนี้ผมไปซื้อมาแล้ว2ไมโครฟารัด น็อตมันอาจจะแตกต่างนิดหน่อยนะครับให้เราพลิกแพลงเอา เริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ให้ถอดของเดิมออกมาก่อนครับ ไม่ควงไปไหน ครับ ยากครับ เก็บมันออกมาครับ ตัดเลยครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีหัวแรงนะครับ หรือใครไม่มีหัวแรงก็เทปดำพันอะไรก็ได้ครับ ก่อนนี้ ไม่มีขั้วนะครับ ใส่ไปเลย ไล่ตะกั่วที่สายไฟก่อนนะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการบัดกรี เสร็จแล้วก็ ใส่เข้าไปด้วยครับ เรียบร้อยแล้วก็มาเทสกันดีกว่า นี่ครับแรงกว่าเดิมแล้ว แรงเหมือนเดิมนะครับ จากเมื่อกี้ที่เบอร์1เบอร์2แทบไม่หมุน ขอจบการซ่อมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ